สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารับชม หัวรถจักร QSY นะครับ หรือที่เรา รู้จักกันในนามของอุลตร้าแมนนะครับ วันนี้ก็จะเดินทาง มาสำรวจเส้นทางนะครับ ในสายใต้เป็นครั้งแรกนะครับ อีกสักครู่เราก็จะได้รับชมกันนะครับ ก็มีข่าวว่า พอผ่านการทดสอบครั้งนี้นะครับ ภายในเดือนตุลาคมนี้เราก็ จะได้เห็นหัวรถจักรอุลตร้าแมนกันบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่า จะออกทำการนะครับ ออกวิ่งอย่างเป็นทางการนะครับ แม่ไฟสีขาวนะครับ สว่างมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็จะวิ่งลงสำรวจเส้นทางใน จากบางซื่อนะครับ ไปชุมพรนะครับ ไปทุ่งส่งแล้วก็ ชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็นำหัวรถจักรมาทั้งหมด สองคันนะครับ ก็มีหมายเลข ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ห้าสองหนึ่งหก นะครับ จริงๆก็มาถึงที่บ้านกล้วยนานแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องหลีกทางให้รถทางไกลก่อนนะครับ ขบวน หนึ่งหกเก้า แล้วก็ ขบวน สามเจ็ด ให้วิ่งแซงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกา สามสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ก็ ล่าช้าจากกำหนดเวลานี่เยอะพอสมควรนะครับ ตามกำหนดเวลาจะมาถึงราชบุรี สิบหกนาฬิกาหกนาทีนะครับ สามชั่วโมงกว่านะครับ ที่ล่าช้าอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ช่วงแรกจะวิ่งไป ถึงที่ชุมพรก่อนนะครับ แล้วก็ จะจอดพักนะครับ ในวันต่อไปถึงจะไปที่ทุ่งส่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปถึงชุมพรตอนไหนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องไปหลีกรถอีกนะครับ ที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับ อีกอย่างที่ทราบมาก็คือ ขบวนรถน่าจะ ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ แม่ไฟสว่างจริงๆนะครับ มีตู้ เจ อาร์ พ่วงมาด้วยนะครับ เสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า มาไม่ตรงเวลานะครับ ถ้ามาช่วง สักสี่โมงเย็นนะครับ ก็ แสงสว่างก็จะ น่าจะดีกว่าตอนนี้นะครับ ก็เอาที่ได้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี เพราะว่า ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ โอ้โหยิ่งมาใกล้ๆนี่ ไฟสว่างมากๆเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ฮิตาชิกับ จี เอ นะครับ มาแล้วนะครับ โอ้สวยงามจริงนะครับ เนี่ยครับก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมารอชมกันตอนขากลับอีกทีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่า กำหนดการตอน ขากลับมานี่จะมาถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ